เมนูนำเสนอค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีจ้ามาค่ะมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ตำบักหุ่งถาดค่ะ ถาดใหญ่ๆค่ะ ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องจ๋ามามาค่ะตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งล้วนๆค่ะ ใครอยากกินตำบักหุ่งมาเด้อจ้ามาเด้อที่บ้านยายหนูจ้า Channel เด้อค่ะเด้อมาตามมาค่ะตามมา ตำบักหุ่งถาดค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ วิธีทำบ่ให้เบิ่ง ให้เบิ่งตอน ลงถาดเรียบร้อยแล้วค่ะยั่วยั่วค่ะพี่น้องจ๋า ยั่วยั่วตำบักหุ่งถาดยามบ่ายค่ะยั่วอีหลีค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่งถาดนำกันจ้ามื้อนี้ พอดีอั่น หิว หิวแห้ง เลยฝ่าวฝ่าวตำยั่ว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  กะสิตอนกินกะสิบ่ได้ให้เบิ่งดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า เวลาทำงานมันหน่อย ต้องฟ้าวไปเหตุการณ์เหตุงานยายอยากโชว์ค่ะ มีความอยากโชว์ว่าเจ้าของตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋าพุ่นนะปุ้ยคักเด้ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะตำเองกินเองค่ะ แซ่บบ่แซ่บกะ คิดว่าจะแซ่บหลายค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องเข้ามากินตำบักหุ่งนำกันค่ะตำบักหุ่งถาด ถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้องจ๋า ยั่วยั่วมากเลยค่ะ ตำเองสับเองทุกอย่าง ฝ่าวตำยั่วยั่วยั่วเข้าไปแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่ มะเขือเทศหลายๆซะละเนาะผักกับกับบ่มีหยังหลายมีอั่น ผักกาดขาว มาได้อจ้าเด้อไผอยากกินตำบักหุ่งมาบ้านยายจ้าบ้านยายหนูจ้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ ที่มาติดตามยาย บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่าอย่าฟ้าวหายจากกันเด้อพี่น้องเด้อก็ยังฮักยังอันคิดฮอดกันคือเก่า เดี๋ยวยายสิเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ยายทำงานเวลาหน่อยค่ะพี่น้องจ้าขนาดเวลายายสินั่งกินข้าวก็บ่มีเด้อค่ะ ฟ้าวตำฟ้าวกินค่ะพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะค่ะเรียนออนไลน์กันเนาะค่ะต้องฟ้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องนี่แหละคือการทำงานทำการเขาเนาะเวลาสินั่งกินข้าวก็หายาก อันเฮ็ดแล้วแล้วก็ฟ้าวอัน กินกินแล้วก็ฟ้าวไปทำงานแต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้องจ้ามามาจ้ามากินด้วยกันได้จ้าเด้อแซ่บค่ะพี่น้องตำบักหุ่งยั่วยั่วค่ะ นะคะ ตำเองแซ่บเองค่ะคุณนะโอ้ยถาดตรงนี้เอาน้ำมาทางนี้โอ้ยแซ่บได้พี่น้อง ยายเบาน้ำคือน้ำลายน้ำนี่คุณนะ แซ่บอีหลีค่ะ บ่ได้แซ่บเล่นๆค่ะมาค่ะมากินนำยายค่ะเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่งบ้านยายหนูจ้า Channel ค่ะพี่น้องจ้าให้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะจ้าเนาะ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ ยังฮักยังคิดฮอดกันอยู่มาเยี่ยมยามถามข่าวกันเด้อพี่น้องเด้อและ เอฟ ซี ใหม่ให้เวลาเพราะว่า ยายก็สิทยอยไปหานะคะไปเยี่ยมยามถามข่าวค่ะพี่น้องเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นหมู่กันไปด้นๆค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณอีกที่นึงค่ะนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะมากินตำบักหุ่งค่ะพี่น้องตำบักหุ่งยั่วๆนำยายเด้อค่ะตำบักหุ่งถาดเด้อค่ะ ถาดยั่วมากเลยแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า นะคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ